เบิร์ดแฟนแตงโมโพสต์ล่าสุดถึงแตงโมนิดาด้านพิ้งกี้โผล่คอมเมนต์ทันที เชื่อว่าหลายๆคนคงยังเสียใจกับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เรียกได้ว่าเป็นการจากไปแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว และถึงแม้ว่าจะผ่านมาราวสองสัปดาห์แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับการสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง แตงโมนิดาโดยการจากไปครั้งนี้ของแตงโมนิดา นับว่าเป็นข่าวที่เศร้าสะเทือนใจของใครหลายๆคนอย่างแน่นอน ซึ่งหลังจากที่แตงโมนิดาเสียชีวิตก็ทำให้หลายๆคนได้รู้จักกับเบิร์ดแฟนแตงโม ผู้ชายที่ใครๆก็ยกย่องให้ว่าเป็นรักแท้ของแตงโมนิดาทำทุกอย่างโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แม้โดนชวนเข้าวงการบันเทิงก็ไม่เอา ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีทางด้านผู้ใช้ติ๊กต็อกออกมาเปิดภาพล่าสุดเบิร์ดแฟนแตงโมไปทะเลกับเพื่อน แต่ชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเบิร์ดแฟนแตงโมสู้ผอมลงจนน่าเป็นห่วง อีกทั้งชาวเน็ตยังเข้ามาให้กำลังใจเบิร์ดกันอย่างมากมายและขอให้กลับมาลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ล่าสุดเบิร์ดแฟนแตงโมโพสต์รูปภาพของแฟนสาวแตงโมนิดาคู่กับสุนัขกลางตลาดนัด และรูปถัดมาก็เป็นรูปของเบิร์ดคู่กับสุนัขตัวเดียวกันโดยหลังจากที่โพสต์ไปได้ไม่นานทางด้านพิงกี้ สาวิกาโผล่เมนทันทีว่าส่งพลังให้เยอะๆนะ